พัดลมไม่ส่ายมีเสียงดัง เปลี่ยนชุดเฟืองตัวใหม่ไปแล้วก็ยังไม่หาย เกิดจากจุดไหน แก้ไขอย่างไร มาชมคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็คซ่อมเป็นพัดลมยี่ห้อโตชิบ้าเป็นพัดลมขนาด สิบหก นิ้ว ซึ่งอาการเสียก็คือว่า นะครับพัดลมหมุนได้ตามปกติเลยนะ แต่ว่าเวลากดส่าย เห็นไหมครับ มันจะมีเสียงดังแป๊กแป๊กแป๊กในลักษณะนี้แล้วก็ไม่ส่าย นี่ ก็ตรงนี้ผมซื้อชุดเฟืองชุดชุดเฟืองส่ายมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดเฟืองส่ายกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร และถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปแล้ว บางคนที่เปลี่ยนชุดเฟืองส่ายชุดใหม่เลย แต่ว่ามันไม่หายยังเป็นอาการเดิมอยู่ จะแก้ไขอย่างไร ลองดูเลยครับ เดี๋ยวกดสวิตช์ปิดก่อนนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กทุกครั้งในการซ่อมนะ ผมจะเปลี่ยนชุดเฟืองส่าย ถอดฝาครอบด้านหลังออกเลย อ่ะ เมื่อเราถอดฝาครอบชุดด้านหลังออกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือชุดเฟืองส่าย นี่ ถ้ามองด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะขันสกรูสองตัวนะครับ เนี่ยตรงนี้เลย สกรู ล็อกเฟืองส่าย ชุดเฟืองส่ายนะครับ อ่า ตรงนี้ด้วย ไอ้ตัวนี้เป็น capacitor นะครับ ถอดออก เพราะว่ามันยึดอยู่กับชุดเฟืองส่ายนั่นเอง อ่า ประมาณนี้ แล้วก็สกรูตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ มีสกรูสองตัว อ่า อย่าลืมชุดด้านล่างด้วยนะครับ ชุดเฟืองส่าย อ่า นี่นะครับ ผมถอดชุดเฟืองส่ายตรงนี้ออกมาแล้ว อ่า ทีนี้ ถ้าเราจะเปลี่ยน เราก็ไปซื้อชุดเฟืองส่ายตรงนี้นะครับ เอาตัวนี้ไปเทียบซื้ออะไรมาได้เลย แล้วก็มาเปลี่ยน ผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับ นี่เหมือนกันทุกอย่าง แต่ดูจากลักษณะภายนอกเหมือนกันเลยนะครับ นี่ไม่ต่างกัน นี่ของใหม่นะครับ นี่ก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ การเปลี่ยนก็ ง่ายๆเลยนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเท่านั้นแหละ เพราะว่าตำแหน่งเนี่ยมันคือ ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ นี่ก็ ทำสกรูสองตัวครับผม ยึดให้แน่น ตามตำแหน่งเดิมครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนในการเปลี่ยน จากนั้นก็ขันสกรูยึดตัวชุดเฟืองส่ายด้านล่างนี้นะครับ อ่ะ จากนั้นก็ ตัว สกรูด้านบนนะครับ อ่ะ เท่านี้ก่อนนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนนะครับ ง่ายๆเลยนะ เมื่อเราเปลี่ยนแล้วก็จะทดลองเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดเฟือง ชุดเฟืองส่ายชุดใหม่ ซื้อมาใหม่เลย ก็จะทดลองเลยนะครับ นี่เสียบปลั๊กแล้วก็กดสวิตช์ใหม่นะครับ นี่ พัดลมก็หมุนตามปกตินั่นแหละครับผม ผมกดเลยนะครับ ชุดส่ายดูนะ ว่าจะเป็นยังไง สังเกตเฟืองนะครับ เห็นไหมครับมันติด มันสะดุดนะครับ มุมนี้นะครับเดี๋ยวดูนะมันสะดุด นี่ สะดุดนะครับเมื่อเราเปลี่ยนชุดเฟืองส่ายตรงนี้แล้วมันยังมีการสะดุดเป็นบางครั้งนะครับก็ผมจะถอดออกมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า แกะดูภายในว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่ง บางครั้งนะครับไอชุดเฟืองส่ายที่เราซื้อมาเนี่ย ที่เป็นอะไหล่ตัวใหม่เนี่ยนะครับ คือ มันก็สเปคมันก็ใกล้เคียงเหมือนเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ มันก็มีบางจุด นะครับที่อาจจะต่างกันบ้าง ก็จากที่ผมเคยเปลี่ยนมาหลายๆเครื่องมันก็มีปัญหาบ้างนะครับ ซึ่งอะไหล่ตัวใหม่บางทีมันก็จะต่างกันนั่นเองนี่นะครับถอดถอดไอ้ทั้งตัวเก่าตัวใหม่ออกมาดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะ ชุดสปริง ตัวสปริงนะครับมันจะขนาดต่างกัน นะครับนี่ อ่าแล้วก็ อันนี้เป็นชุดใหม่นะครับถอดมาเลยดึงออกมาได้เลยนะครับมันดึงออกมาทันเท่านั้นเอง ทีนี้เรามาดูนะครับไอ้ตรงนี้คือตรงนี้แหละครับด้านในมันจะมีสปริงแล้วก็มีลูกปืนอยู่ ลูกปืนกลมๆอยู่สองสองลูกนะครับให้เราดันออกนะครับแต่ว่าต้องระวังนะระวังลูกปืน ไม่ให้มันกระเด็นหายนะครับ นี่ตรงนี้ก็มือ ปิดไว้ให้ดีนะครับ ผมดันนะ ดึงสปริงออกเห็นไหมลูกปืนแล้วก็ตรงนี้มันจะมีสปริงอยู่นั่นเอง ลูกปืนตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกในการ ควบคุมการล็อกสายนั่นเองนะครับอันนี้คือชุดใหม่นะครับ อ่ะเอามาไว้ตรงนี้ก่อน นะ นี่ แล้วก็เราถอดชุดสปริง ตัวเก่ามาเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่สังเกตว่าแกนตัวนี้ที่ อ่าตรงนี้มันสึกไปเยอะเลยนะเป็นรอยสึก เห็นไหมมันเป็นรอยสึกเป็นรอยขูดสึก ไอ้เบ้าตรงนี้มันหลวมนั่นเองทำให้ชุดส่ายมันมีปัญหานะครับแต่ทีนี้เมื่อเราเปลี่ยนชุดใหม่ไปแล้วมันก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิมนะครับสะดุดเป็นบางครั้งนะครับก็จะมาเช็คสปริงดูก่อนนะครับนี่นะ ใช้มือปิดไว้นะครับอ่ะเห็นไหมมันก็จะมีลูกปืนอยู่สองลูกขนาดเท่ากันนะครับลูกปืนเนี่ย นะครับแต่ทีนี้เรามาดูสปริงภายใน สปริงของตัวเก่านะครับ อันนี้ตัวเก่านะเรามาดูสปริงทั้งสองอันนะครับ อันนี้สังเกตว่าสปริง ของตัวใหม่นะครับมันจะอันเล็กกว่า นะสปริงมันจะเล็กกว่า ยาวกว่านิดหน่อยนะครับแต่สปริงเล็กกว่าแต่ว่าสปริงของอันตัวเก่าเนี่ย สังเกตว่าลวดสปริงมันจะใหญ่กว่านะครับ เห็นไหมลวดสปริงใหญ่กว่าเมื่อสปริงใหญ่กว่าตัวนี้มันก็เลยมีความแข็งกว่านะครับเวลาไปไปล็อกชุดเฟืองเนี่ย มันก็จะล็อกได้ดีกว่าไอ้ตัวนี้มันอ่อนกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะสลับสปริงนะ นี่สลับสปริง แล้วก็ใส่เข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับวิธีการก็ตามเดิม นะก็เอาสปริงใส่ไปเหมือนเดิมแบบนี้ นะครับแล้วก็เอาลูกปืน นะลูกปืนนี่นะ ใส่เข้าไปทั้งสองด้านนะเห็นนะ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะอย่าให้มันหายนะครับลูกปืนเนี่ย นี่ สลับสปริงแล้วนะครับ ในการเปลี่ยนสปริงก็เอามือประคองไว้นะครับเนี่ย มือประคองไว้ทั้งสองด้านแล้วก็กด กดนะครับกดสปริงกดลูกปืนทั้งสองตัวนะครับแล้วก็ดันเข้าไปเหมือนเดิมแบบนี้ เราสลับสปริงแล้วทำให้สปริงเนี่ยมันจะโดนโดนดัน ดันลูกปืนออกทั้งสองฝั่งนะครับมันจะเป็นล็อกเฟืองสังเกตว่ามันจะเป็นร่องลูกปืนนั่นเอง นี่ ครับผมลองเปลี่ยนสปริงนะครับนะสปริงตัวนี้น่าจะอ่อนกว่านั่นเองนะครับของใหม่แล้วเราก็ประกอบเข้าไปตำแหน่งเดิมนั่นแหละครับผม นี่เท่านี้เอง สลับสปริงเข้าไปแล้วก็ปิดฝาครอบเหมือนเดิม นี่ โอเคนะครับเมื่อสลับสปริงเสร็จแล้ว ถ้าสลับสปริงไม่หายนะครับ คือโดยส่วนมากนะจะเป็นที่ไอตัวก้านที่ผมให้ดูเมื่อกี้ตัวเก่านะครับนี่นะก้านตัวนี้มันจะสึกไปนะ นี่ครับสังเกตตรงนี้มันสึกไป ถ้าสลับสปริงไม่หายให้ท่านผู้ชมเปลี่ยน ไอชุดเฟืองตัวใหญ่ตัวนี้ด้วยสลับกันเลยนะครับเอาตัวเก่ามาใส่นะ ก็ดูจากสภาพนะครับผมจะให้ดูว่ามันต่างกันตรงนี้นิดหน่อย นี่เห็นไหมครับไอตัว ตัวขาน็อตตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวแกนตัวนี้แหละอันนี้จะใหญ่กว่าเห็นไหมครับ ไอของเก่านะมันจะใหญ่กว่าไอตัวนี้แกนมันจะเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับถ้าเปลี่ยนไม่หายให้สลับเฟืองใหญ่ด้วยนะครับก็ลองเปลี่ยนชุดสปริงไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปประกอบใหม่ก็ประกอบเข้าไปตามตำแหน่งเดิมนะครับสลับสปริงเสร็จเรียบร้อย ขันสกรูล็อกเฟืองตัวใหญ่ด้านล่างนะครับ อ่ะก็สลับชุดสปริงแล้วก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยผมจะทดลองใหม่นะครับ ดูนะว่ามันจะสะดุดอีกหรือไม่นี่ก็เสียบปลั๊กเลยนะครับกดสวิตช์เบอร์สามเลยครับผม นี่แล้วก็กดส่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ก็ยังไม่เป็นไรนะครับ เมื่อกี้มันจะสะดุดตำแหน่งนี้ นี่ นะครับ ลื่นเลยลื่นเลย มาอีกรอบนึงนะครับดู เห็นนะครับ ไม่มีการสะดุดแล้วเมื่อกี้มันจะสะดุดตำแหน่งนี้เลย นะครับก็โอเคเห็นไหมไม่ไม่เป็นปัญหาแล้วไม่มีการสะดุดแล้วนะครับ ครับผมตอนนี้พัดลมเครื่องนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วก่อนหน้าที่เป็นปัญหาเรื่อง มันไม่ส่ายและมีเสียงดังแต๊กแต๊กแต๊กแล้วก็เปลี่ยนชุดเฟืองส่ายตัวนี้ชุดใหม่ไปแล้ว แต่มันก็ยังสะดุดอยู่ก็ได้ทำการแก้ไขไปนะครับก็คือตรงนี้มันก็มีบางครั้งนะครับ ชุดอะไหล่ตัวใหม่เนี่ยเขาทำมาคอมมอนกันหลายยี่ห้อบางทีแต่ละยี่ห้อเวลาเปลี่ยนเข้าไปบางเครื่องก็ใช้งานได้ตามปกติบางเครื่องก็อาจจะติดขัดเหมือนเครื่องนี้นะครับสะดุดตำแหน่งที่ว่าในการส่ายจุดนี้เป็นบางครั้งเพราะฉะนั้นก็เลยแก้ไขไปนะครับโดยการเปลี่ยนสปริงนะครับสปริงตัวเก่าเนี่ยมันจะมีความแข็งกว่านั่นเองเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่มีการสะดุดอีกเลยนี่ ตามนี้เลย ประมาณนี้ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมที่ซ่อมพัดลมแล้วเปลี่ยนชุดเฟืองส่ายแล้วมันเกิดปัญหาในลักษณะนี้อยู่ก็ลองแก้ไขตามนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะเพราะเราซื้ออะไหล่มาแล้วนะครับก็ต้องแก้ไขซ่อมให้ได้ให้ใช้งานได้ตามปกตินั่นเองตรงนี้ก็ หากใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปเลยเลยยินดีตอบทุกคำถามวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ